อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการอัปเดตของ TalesRunner ครับผม อีอี เกมอะไรไม่รู้แต่กูเสียตังค์ไอ้ ฮัลโหล สวัสดีครับผมกับผมจ๊อบครับผม วันนี้จ๊อบมาอยู่กันที่ TalesRunner เซิร์ฟเกาหลีกับการอัปเดตใหม่ครับผม นะคือวันนี้ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมาก แล้ววันนี้นะครับมีระบบใหม่ไม่ตั้งหากนะครับ ก็สายแฟชั่นห้ามพลาดแน่นอนนะครับเพราะระบบนี้เนี่ยนะครับทำให้จ๊อบลังเลเลยครับ ถึงต้องถามเลยว่าสรุปเกมนี้คือเกมวิ่งใช่ไหมครับ ตอบจ๊อบทีหรือว่าเกมนี้คือเกมสายแฟชั่นแต่งตัวอันนี้ไม่รู้แล้วนะฮะแม่งเปลี่ยนไปตั้งแต่ระบบบิตมาแล้วนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูว่ามันระบบอะไรเกี่ยวกับอะไรกับแฟชั่นนะครับ เราไปดูไอเทมใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ มาที่ร้านค้านะครับ ตอนนี้มีไอเทมใหม่มาถึง สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ เริ่มจากไอเทมแรกเลยครับนะ ก็จะเป็นตัวของไอเทมกล่องสัตว์เลี้ยงตัวละครของเรานั่นเอง ตอนนี้นะครับมีมาเพิ่มอีก สี่ ตัวครับนะ ก็มีตัวอะไรบ้าง หนึ่งคือ R ครับมิโฮะแล้วก็ลูซี่สุดท้ายคือชิโฮะครับผม แล้วมันไม่ได้มาแค่แบบรูปแบบใส่ชุดธรรมดานะ มันมาในรูปแบบใส่ชุดแบบแต่งตัวมาด้วย เช่นตัวนี้เนี่ยนะครับผมถ้าดูดีๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นเกรด A นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นใส่แบบใส่ชุดปุ๊บ มันจะเป็น S ซึ่ง status ต่างกันแน่นอน แล้วสัตว์เลี้ยงบอกเลยนะครับว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่จะบวกพวก status นู่นนี่นั่น แล้วก็บวก อี เอ็กซ์ พี ไปอีกกดนานกดไวนี่คือเอกลักษณ์ของมันนะครับในนั้นตอนนี้นะครับมี สี่ ตัวให้เลือกนะครับ สุ่มกันได้เลยนะครับ ก็คือ R ลูซี่ชิโฮมิโฮนะครับสี่ตัวมาแล้ว แล้วก็มันจะมีตัวของคูปองครับเผื่อเกลือก็มาแลกได้นะครับผมนะเกลือเท่าไหร่ก็มาแลกได้หมด <laughs> นะสามารถอัปเกรดตัวละครที่เราได้เนี่ยนะครับเป็นเกรด A กับเกรด S ได้เลย เพียงแค่ว่าคุณต้องใช้คูปองอ่าตามนี้นะครับ โอเคครับนี่คืออัปเดตแรกนะครับสำหรับกล่องสัตว์เลี้ยง ต่อมาอัปเดตที่สองนะครับก็จะเป็นตัวของกล่องสัตว์เลี้ยงพิเศษตอนนี้มาเพิ่มอีกสามตัวครับเป็นซีรีส์ที่สี่แล้วนะครับตอนนี้มีแดงส้มเหลืองตอนนี้เขียวแล้วฮะนะก็จะมีเพิ่มอีกสามตัวครับตัวแรกเลยจิ้งจอกทายซิตัวอะไรครับจิ้งจอก มันมี สอง ตัวในเกม แต่ว่าสำหรับนะภาคนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นของมิโฮะครับอ่าอันนี้คือของมิโฮะนะครับ ต่อมานะครับก้อนเมฆครับผมไทยสิก้อนเมฆเป็นของอะไร คำตอบคือก้อนเมฆเป็นของซุนหงอคงครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายลูกเจี๊ยบไก่นะครับนะมันเนื้อเรื่องมันมีคนหนึ่งชอบลูกไก่ลูกเจี๊ยบมากนะครับนะก็คือบิ๊กโบนะครับผมนะใครแบบว่าเห็น fan art อะไรก็จะชอบเห็นบิ๊กโบขี่ไก่เนี่ยนะประมาณนั้นแหละตอนที่โหมดสัตว์เลี้ยงมันมาใหม่นะซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับมาแล้วในกล่องสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับเวอร์ชันที่ สี่ สีเขียวนะครับผมนะ status ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้อะไรมากนะครับเอาไว้บวกแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเป็น กับข้าวอ่ะ <laughs> เหมือนเป็นกับข้าวแถมให้ตามนั้นนะครับ แล้วก็มีพวกกล่องจักรพรรดิอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ผมก็ตามนั้นนะครับอ่ะก็ใครสนใจสามารถซื้อได้นะครับสองกล่องนี้มาขายละ ต่อมาอีกสองไอเทมนี่คืออะไรสายแฟชั่นครับ ฟังเลยนะ สายแฟชั่นสำหรับไอเทมนี้นะครับ เป็นไอเทมสำหรับมิโฮะครับ เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรอะมิโฮะชิโฮะทั้งมิโฮะกับชิโฮะคือตอนนี้เนี่ยใครสังเกตดีๆเนี่ยคือไอ้เจ้าชิโฮะกับมิโฮะเนี่ยมันมีหาง ซึ่งบางคนไม่ชอบไงแบบโอ้โหมันมีหางงี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาเลยมีไอเทมลบหางออก <laughs> นะถ้าเกิดว่าผมกดใช้ไอเทมนี้ปุ๊บปรากฏว่ามิโฮะจะไม่มีหางนะครับชิโฮะก็ไม่มีเช่นกันนะเนี่ยอันนี้อันนี้คือชิโฮะใช่ไหมครับพอผมกดปุ๊บ หายปั๊บนะครับ ดังนั้นก็คือใครสนใจนะครับ ไม่อยากให้มีหางก็สามารถซื้อไอเทมนี้ได้ และอีกอันนึงครับคือไอเทมหาง เอาไปทำอะไร เดี๋ยวจะบอกให้ครับว่าไอเทมหางซื้อแล้วไปทำอะไร ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ก็มีสี่ไอเทมที่มาขายใหม่นะครับ ก็ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ มาต่อไปนะครับ เรามาพูดถึงกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมตอนนี้นะครับที่อัปเดตในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะพรึงตาสะพรึงใจเป็นอย่างมาก เพราะมีการอัปเดตกิจกรรม Special Mission ครับผม What the fuck is this มันคืออะไร มันคือภารกิจครับ อีเวนต์ภารกิจ โดยภารกิจเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ เป็น mission ให้เราจนถึง mission ที่ สามสิบห้า คือในเกมเนี่ยจะมีถึง mission สามสิบห้า นะครับ และให้เราทำ mission เรื่อยๆ เพื่อแลกของรางวัลในนี้ครับ <gasps> What the fuck is this นะครับ มันคือของรางวัลที่เอาไว้แลกครับนะ แบบเราทำภารกิจเสร็จเลือกมาหนึ่งชิ้น เช่นตอนนี้นะครับ ภารกิจแรกที่จ๊อบไปแปลมานะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้เล่น map อะไรก็ได้ กูไม่แคร์นะครับ ซึ่งอ่ะสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมีเปียโรไอ้นี่หรือเปล่าตำรวจต้องดูก่อนนะ กับเปียโรฟาร์ม แต่ว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าเปียโรฟาร์มดีดีนะครับ ก็อยากได้กัน เพียงแค่กดตรงนี้แล้วกดแลกไปปึ๊บ เรียบร้อยครับผม นะ คือภารกิจแรกสำเร็จผมได้เปียโรฟาร์ม อี ของมันดีต่อใจมากนะครับนะก็นี่นะครับคือภารกิจนะครับนะใครที่ยังไม่มีชุดอะไรชุดนงชุดนอนพวกแบบชุดนักเรียนอะไรประมาณนี้ก็ไปทำภารกิจซะแล้วมาแลกนะครับผมเพราะว่าของมันดีจริงอ่าอย่างที่เห็นนะครับโอเคนี่แหละครับคือกิจกรรม Special Mission นะครับผมนะอ่ะรอเข้าไทยเร็วๆนี้นะครับใครไม่มีชุดอะไรก็เตรียมเก็บกันตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับกิจกรรมต่อไปครับผม พูดถึงระบบใหม่กันครับ <laughs> วันนี้เป็นการอัปเดตที่ต้องบอกเลยว่าระบบใหม่นี่ค่อนข้างจะแบบ สะพรึงตาสะพรึงใจอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะแล้วเชื่อเลยตอนนี้หลายคนนะครับมองชุดจ๊อบดีๆครับ ทุกคนครับลองทายดูชุดที่จ๊อบใส่เนี่ยชุดอะไรครับ มันคือชุดอะไร ไม่เคยเห็นใช่ไหม จริงๆชุดที่จ๊อบใส่เนี่ยกะลาสีนะ จริงชุดที่จ๊อบใส่ตอนนี้คือชุดกะลาสีเอ้าแต่มันเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอเอ้ยแล้วทำไมจ๊อบเป็นสีเหลือง ตอนนี้นะครับคือเกาหลีได้อัปเดตระบบใหม่ครับเป็นระบบที่ตอบโจทย์สายแฟชั่นมากๆและระบบที่อัปเดตใหม่นะครับคือระบบย้อมสีครับผมเปิดให้ดูเลยนี่ครับ <laughs> นะก็เอ้ยมันคือระบบอะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับคือตอนแรกเนี่ยมันจะมีร้านหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันคือร้านของมาอุซึ่งร้านมาอุนี่เขาก็จะแบบว่าขายของแบบพวกชุดทั่วๆไปน่าลงน่ารักนะไม่ค่อยบวกอะไรเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเกาหลีได้เอาร้านมาอุออกไปแล้วแล้วเอาระบบย้อมสีมาแทน นะครับแล้วระบบย้อมสีนี่จะเห็นได้ว่าแล้วมันจะหาได้จากไหนคือจริงๆตรงนี้มันต้องเป็นร้านของมาอุใช่ไหมเขาออกครับแล้วเปลี่ยนเป็นร้านย้อมสีแบบนี้เลยนะเนี่ยมาเต้นระบำกันเนี่ยนะก็ <laughs> นี่เลยครับนะ คือรูปแบบใหม่ของเจ้าร้านย้อมสีแล้วก็ของร้านมาอุเองด้วย <laughs> นะเรียกว่ามาอุเวอร์สองดีไหม <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟังก์ชันในการทำงานระบบย้อมสีกันดีกว่าว่ามันย้อมอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับชุดที่จะสามารถย้อมสีได้จะเป็นชุดที่ขายในร้านค้าครับนะไม่ใช่แบบพวกชุดโปรโมชั่นหรือชุดอะไรนะส่วนใหญ่เป็นชุดที่ขายในร้านค้าประจำเดือนต่างๆอ่ะเช่นชุด Marine Ocean จำได้ไหมครับที่มันเป็นใส่บิกินี่อะไรประมาณเนี้ยเรามาย้อมสีได้นะเอาสิ <laughs> นะหรือว่าจะเป็นชุดลูกเจี๊ยบที่ตอนนั้นจ๊อบได้รีวิวไปนะครับเนี่ยชุดลูกเจี๊ยบมันก็ขายอยู่ที่ร้านค้าก็มาย้อมได้และที่จ๊อบเพิ่งรีวิวไปแมปแมปที่เอามาขายนะครับหางมิโฮะก็มาย้อมสีได้เหมือนกันแสดงว่าไอเทมที่มันขายในร้านค้าราคา ห้าแสน ที อาร์ เนี่ยคือเอาไว้ย้อมสีครับ นะนี่เลยครับก็คือไอเทมที่สามารถย้อมสีได้ส่วนไอเทมอื่นเช่นปีกอะไรประมาณนี้ที่มันไม่ได้อยู่ในนี้หรืออยู่ในช่องนี้จะไม่สามารถย้อมสีได้นะครับตามนี้นะโอเคทีนี้เรามาพูดถึงว่ามันย้อมสีกันยังไงนะครับเดี๋ยวจ๊อบจะทำให้ดูนะครับผมนะเช่นอ่ะเดี๋ยวจ๊อบจะลองย้อมสีตัวนี้นะครับอ่ะย้อมสีของชุดฮาโลวีนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวจ๊อบขอถอดทุกอย่างออกก่อนนะครับแล้วก็จ๊อบจะย้อมสีฮาโลวีนนะครับอ่ะ ใส่ถุงมืออะไรเรียบร้อยแล้วก็ผมอ่ะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เลือกชุดนะครับตาม step เลยต่อมาไอตัวข้างบนคืออะไรตัวข้างบนเอาไว้ปรับท่า pose กับพื้นหลังครับไปฝั่งซ้ายจะเป็นปรับท่า pose คุณอยากให้ pose แบบไหน อ่ะก็แบบนี้นะต่อมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปรับพื้นหลังครับผมอยากได้พื้นหลังอยากเห็นพื้นหลังเป็นยังไงอ่ะจ๊อบอยากได้พื้นหลังแบบนี้แล้วกันนะครับมันดูแบบ TalesRunner ดีนะโอเคแล้วก็ zoom in zoom out ตามได้หมดโอเคต่อมาขั้นตอนที่สองครับคือการจัดชุดคือแบบว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้จ๊อบใส่ปีกใส่อะไรด้วยมันเกะกะใช่ไหมก็สามารถเอาออกได้และทีนี้นะครับขั้นตอนที่สามคือการใส่สีครับ แล้วเราจะใส่สีได้ยังไงอ่ะเช่นจ๊อบจะย้อมเสื้อก่อนเลยจ๊อบจะกดตรง item เสื้อตรงอันที่สองนะครับที่จ๊อบชี้อยู่กดปุ๊บนะครับไอตัวช่องที่สามมันก็จะขึ้นมาเลยเป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองและส่วนที่สามนะครับถ้าเกิดว่าเราเมาส์ไปจ่อเนี่ยมันจะบอกให้ว่าตำแหน่งสีที่เราจะเปลี่ยนน่ะคือตำแหน่งไหนเช่นตอนนี้จ๊อบชี้ไปที่หนึ่งนั่นหมายความว่าสีที่เปลี่ยนคือที่มันกระพริบอยู่เห็นไหมสองก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าสามก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะนะอ่ะสมมุติว่าจ๊อบอยากเปลี่ยนสองเพราะจ๊อบอยากทำให้ชุดนี้เป็นชุด maid <laughs> อยากให้เป็นชุด maid อ่ะแล้วทีเนี้ยพอเรากดเลือกสองปุ๊บมันจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่คือขั้นตอนการเลือกสีนะครับคุณสามารถปรับสีได้เลยว่าคุณอยากได้สีอะไรอ่ะผมลองสีขาวแล้วกันผมอยากให้ชุดนี้เป็นชุด maid อ่ะนะเนี่ยผมอยากให้เป็นสีขาวต่อมาตรงนี้ก็ต้องดำเนาะถ้าเป็นชุด maid เอ้ย มันสวยว่ะกูชอบ <laughs> นะแล้วก็สุดท้ายที่สามนี่ก็จะเป็นตรงคอใช่ไหมไม่รู้คอเป็นอะไรสีชมพูหรืออะไรอ่ะสีขาวแล้วกัน ให้มันดู maid น่ารักมากเลยชอบโคตรชอบเลย ต่อมานะครับผมอ่ะเนี่ยครับแล้วก็ส่วนเท้าอ่ะผมลองส่วนเท้าต่อนะ ส่วนเท้าอ่ะเนี่ยที่กระพริบมีอยู่สองสีเอาอะไรดีอันดับแรก อันนี้อันที่สองไม่มีอะไรแต่อันนี้สีดำแล้วกันนะครับเพราะถุงน่องมันเปลี่ยนสีถุงน่องไปได้อยู่แล้วอ่ะทรงผมครับมันมีอ่ะเปลี่ยนทรงผมแล้วก็หมวกหมวกก็คงต้องสีดำแหละเนาะถ้าเป็น maid อ่ะตามนั้นแล้วก็สุดท้ายคือถุงมือเหมือนเดิมนั่นแหละนะ แต่ว่าแต่ว่ามันมีเปลี่ยนสีผมไหมอยากรู้จังไหนดูสิอ่ามีเปลี่ยนสีผมงั้นก็ เออมันจะดูกลายเป็นแบบไอ้แก่ไปไหมเนี่ยแต่งจริงแบบ เอาโอเคแล้วก็สีถุงมือก็อยากให้เป็นสีดำครับทุกอย่างต้องดำกริบอ่าตามนั้นนะครับแล้วก็มีอีกไหม มีอีกไหมอ่ะอันนี้คือเปลี่ยนมีให้เลือกสองแบบนะว่าคุณอยากเปลี่ยนแบบไหนอ่ะก็คืออาจจะเป็นอันแรกอันที่สองก็ได้และนี่นะครับคือระบบย้อมสีแล้วถามว่าย้อมเสร็จแล้วทำไงต่อมันจะเป็นไอเทมปุ่มที่ห้าครับคือปุ่มย้อมซึ่งพอย้อมปุ๊บตอนที่คุณวิ่งมันจะเป็นสีของชุดที่คุณจัดให้เลยนะฮะแต่ว่าที่จ๊อบตอนนี้ย้อมไม่ได้เพราะว่าชุดไม่อ่าจ๊อบไม่มีชุดนี้ไงคือจ๊อบยังไม่มีชุดนี้จ๊อบก็เลยเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าอ่ะเช่นชุด Marine Ocean ละกันเอ้ยไม่ใช่ อ่ะยกตัวอย่างเช่นชุดนี้ละกันนะจ๊อบอยากเปลี่ยนสีโอเคอ่าสมมุติว่าจ๊อบอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีนะสีอ่ะสีสีสีขาวแล้วกันนะครับชุดตอนนี้ก็ อ่าตัวชุดนะ ใส่ชุดไปแล้วก็ชุดปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีขาวอ่าประมาณนี้ นะเออไปเป็นนักโทษ <laughs> แล้วก็หัวที่มันใส่หมวกนะครับก็อ่าใส่หัว เฟิบหมวกก็เออ ของดีว่ะแล้วก็ย้อมครับเนี่ยคือมันจะบอกให้เลยว่าคุณย้อมอะไรนี่นี่นั่นนะแล้วก็จัดการย้อมไป นั่นเลยครับนะแล้วทีเนี้ยโอเคเดี๋ยวจ๊อบจะย้อมก่อนนะย้อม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 ให้หมดย้อมให้หมดย้อมให้หมดโอเคนะย้อมเข้าไปนะทีนี้มันจะมี limit การย้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย limit การย้อมของคุณย้อมได้แค่ห้า นะแล้วคุณต้องรอนะครับคุณถึงจะย้อมใหม่ได้อ่ะเมื่อกี้จ๊อบย้อมตัวของหัวไปแล้วแล้วจ๊อบก็ย้อมตัวของชุดไปแล้วดูชุดที่จ๊อบใส่ครับ นี่แล้วดูหมวกหมวกที่จ๊อบไปย้อมมาครับนะไอหมวกตัวของกะลาสีนะครับเดี๋ยวหาก่อนกะลาสีนี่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  ดูครับโอ้โห กลายเป็นสไตล์ของเราไปเลยนะครับชุดขาวสวยมากนะครับแล้วก็ไปใส่ปีกใส่รองเท้าใส่อะไรก็ได้อะปีกนี่ก็ต้องเป็นเออมัน ของจริงว่ะนะแต่ว่ารองเท้านี้จ๊อบยังไม่เปลี่ยนเนาะก็เอออ่ะใส่ใส่ไปก่อนนะครับนะก็ตามนี้แล้วครับผมและนี่แหละคือระบบย้อมสีนะครับที่จ๊อบเอามาอธิบายให้ฟังชอบกันไหมฮะก็ถ้าชอบนะครับรอกันได้เลยเร็วๆนี้เจอกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีนะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปในวันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งครับที่อัปเดตในเซิร์ฟเกาหลี ตอนนี้อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วครับจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง TalesRunner ซีซั่นสองแล้ว ใกล้แล้วครับนะคือหลังจากไอตัวนี้อัปเดตเสร็จใช่ไหมมันจะมีไอระบบตกปลาอะไรนี่แหละและอีกไม่กี่สัปดาห์ TalesRunner ซีซั่นสองจะมาแล้วครับทุกคน และที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟเกาหลีได้อัปเดตชื่อของตัวภาคใหม่แล้วนะครับซึ่งชื่อ TalesRunner ซีซั่นสองนะครับคือเทพและปีศาจและหินแห่งความปรารถนานั่นเลยครับผม <laughs> นะคือมันเป็นชื่อภาคใหม่กันเลยทีเดียวนะครับเป็นชื่อกิจกรรมใหม่ที่จะมาในซีซั่นสองก็รอกันต่อไปและตอนนี้นะครับมีกิจกรรมมาให้อัปเดตเรียกน้ำย่อยกันเลยครับผมนะมันเป็นกิจกรรมตามล่าหาเนี่ยครับนะเขาเรียกว่าอะไรอะคัมภีร์หรืออะไรนี่แหละนะครับซึ่งคุณไปเล่นด่านไหนก็ได้มันจะ drop มาและทีเนี้ยพอคุณ drop เป็นชิ้นส่วนอ่าพวกแบบคัมภีร์ต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์กระดาษต่างกันนะนะคุณเก็บไว้ทีละชิ้นแล้วแลกเป็นหนังสือคัมภีร์แบบเต็มรูปแบบอย่างนี้ได้เลยแล้วถามว่าแลกแล้วไปทำอะไร เอาไปเปิดครับเพราะพวกนี้คือกล่องครับผมนะก็เนี่ยครับเก็บมาใช่ไหม drop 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 อ่ะกล่องแรกก็จะเป็นพวกแบบเหรียญ M point M อะไรประมาณนี้แล้วก็เหรียญ ที อาร์ ซึ่ง point M เนี่ยเอาไว้ไปในร้านค้าแล้วก็แลกพวกกล่องมาได้นะครับต่อมาอันที่สองนะครับก็จะเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี เหรียญ M แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวกน้ำยาอันที่สามครับอันนี้พลาดไม่ได้ครับใครพลาด Death Knight ก็ทีนี้เอาง่ายๆนะพวก Death Knight นี่คือแม่งหาง่ายสัสๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของแรกต่อไป <laughs> ต่อมาอันที่สี่นะครับก็คือพวกกล่องต่างๆนานาครับนะแล้วก็สุดท้ายครับอันที่ห้าคือพวกตั๋วเทรดนั่นเองนะครับนะก็ไปเล่นนะครับ drop เรื่อยๆแล้วเปิดแม่งรัวๆเลยนะครับนะอ่ะนี่แหละครับคือกิจกรรมเลี่ยงน้ำย่อยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยนะครับในสวนเนี่ยมีอีทึนครับนะซึ่งไอ้เจ้าอีทึนเนี่ยนะครับผมเอเดน <laughs> นะเขาสามารถมารับตัวของสร้อยไปได้อ่ะ นะก็ไปรับตัวสร้อยมา ฟึบ นี่ครับมันจะเป็นสร้อยรูปแบบของเสียพระจันทร์ตัวนี้ครับมารับไปได้เลยนะครับนะก็ไปบวก buff เออตามนั้นนะครับโอเคและนี่แหละครับคือการอัปเดตทั้งหมดนะครับของ TalesRunner เซิร์ฟเกาหลีวันนี้นะครับตอบโจทย์สายแฟชั่นได้ดีจริงๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วก็อย่าลืมมีโฮเมียจ็อบเจอกันใหม่อีกสองสัปดาห์ครับกับการอัปเดต TalesRunner เซิร์ฟเกาหลีในเรื่องของระบบตกปลาครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย